วยเนาะ โอ้ย เอาอันนี้ก็สวยได้นี่นะ ผูกโบข้างหลังดีสะ เนาะงามค่ะดิ ฮะ เอาใบนี้สวยนะ สวยนะ อ่ะใครว่าฉันใส่สวยกดหนึ่งอ่ะ เหมือนปะ สวยกว่า
สวัสดีค่ะแม่น้องเตอร์เชื่อมเน็ต
มีไฮยีนไหม
เปิดดูตรงเนี้ย เอ้ยต้องดูด้วยนะมันเป็นไฮยีนผ้าอะไรอ่ะ
แป๊บหนึ่งนะ
อืม ใช่ไหม นั่นไงเอ้ยอันนั้นไม่ไฮยีนผ้าขาว
ไฟเตอร์
เออไฮเตอร์ผ้าขาวอันนั้นอะ ผ้าสีเราน่าจะหมด
น้องบอกน้องบอก
หนุ่มมากอะ
วันนี้มีความคืบหน้าอยู่เด้อ เถิกกันเนี่ยบอกรู้ว่าเออทำไมใส่นี้เหมือนดูคนหัวเถิกยังไงไม่รู้ว่าเหมือนคนไม่มีผมเลยอะใส่อย่างนี้ดีกว่า
เออ
อันนี้ยังใครแน่เมื่อกี้คือคนหัวเถิกนี่พอไหวเด้อ เธอคิดดูว่าคน ที่เอามาฝากฉันน่ะ ดูสิ เหมือนไหมล่ะเหมือนนะ นั่นน่ะมีฮอตรูปใครนี่ทำไมส่งมาแบบนี้ เธอดูเสื้อสิเอา มันใช่ ไหมล่ะมันเป๊ะเลยเนี่ยเอามันเป๊ะแบบ โอ้โห ใส่เสร็จแล้วกูจะบริจาคให้ใครดีคราวนี้ ของเก่ายังเล่นไม่หมดเลย
คนเยอะไหม
ขึ้นมาทำอะไร
ขึ้นมาเอาลำโพง
เอาแล้วไม่เอาลงไปแต่แรก
พี่ปาเวทปะ
ติดมันอันนี้เลย
เอาพี่ป๊อปไม่ได้แอโรบิกเหรอคะ
มัน ตั้งบลูทูธยังไงอ่ะ มันต่อบลูทูธยังไง
เราดูทำไมอันนี้
เดี๋ยวถ้าอ่านคอมเมนต์ไม่ทันพี่ต้นอ้อลองพูดคำว่าอะไรวะไม่ทันจริงๆ
ไม่ได้ใช้
คือจริงๆแล้วน้องเนี่ย
เอาใหม่
ตามว่ะ
คือจริงๆแล้วน้องเนี่ยเหรอ
เข้าไปเลยดูเลย
2,000แล้ว
มันมีว่า JBL Music
เดี๋ยวก็ถอดค่ะรู้สึกว่าใส่แล้วดิฉันก็จะพูดอะไรไม่ได้เหมือนกันกูก็ขำตัวเองเหมือนกัน
ไม่ดีไหม
มาถูกช่องแล้ว หวานถ่ายรูปแม่สิ เหมือนไหม
เตอร์
อะไร
ยืมโทรศัพท์หน่อยถ่ายรูป
FC เป็นคนทำให้ฉันเป็นแบบนี้นะมัดผมมัดผม มัดใช่ไหมมัด อย่าเพิ่งมัดอย่าเพิ่งมัดสวยกว่า
ถ่ายตรงไหน
ถ่ายนี่แหละถ่ายนี่แหละ ถ่ายรูปกันนะ
หนึ่งสอง
ยิ้มแบบปีศาจไง ถ่ายรูป ได้
ให้เตอร์ถ่ายดูก่อน
กูเหมือนวิทไฮเปอร์เลยใส่
ที่เราถ่ายไหมแม่หน่อยทำไมก็ถ่ายรูปแล้วมันแย่อะ
วิทไฮเปอร์เคยรู้จักไหมนักร้องยุค90ที่ใส่ผ้าโพกหัวแบบเนี้ย รู้จักวิทไฮเปอร์ไหม ขอดูสิ
ต้องให้เตอร์มาถ่ายอ่ะถ่ายแล้วมันแย่อะ
นี่แหละ โพสภาพเหมือน แม่นกดิ
ไหน
บี
ไหน
แย่อะ
เออได้อยู่ได้อยู่ ก้มหน้าไปนิดนึง
แววตา แววตาอำมหิต
เดี๋ยวให้เตอร์มันถ่ายไปซักรองเท้าก่อน
จะถอดแล้วเร็วๆไม่ได้อยากใส่เท่าไหร่นะคะ
เออเร็วลูก
ถ่ายเลยก็ ถ่ายอันนั้นก็ได้แล้วนี่
ยังไม่ถูกใจ
เขาเลื่อนเพราะเขากลัวหรือเปล่ายังไม่พร้อม กูเหมือนวิทไฮเปอร์ยังไงไม่รู้ว่ะ วิทไฮเปอร์ ท่ามกลางผู้คน <laughs> มากล้นในคืนหลอกลูกกูเหมือนมากเลยตอนเนี้ย มุมตรงฉันก็สวยกว่าสีหน้าฉันคมยังไม่เข้าสาระนะตอนนี้ขำๆไปก่อน ทำคีโมมาใช่ค่ะ โอ้ย ไม่เห็นเลยผมหยิกเนี่ย เปล่าพอดีว่า ใส่สบายสบาย เป็นร่างทรงไง เป็นร่างทรง ถ้าใส่แบบนี้ดูเหมือนคนเป็นคนทำคีโม สิปีนิดนึง โอ้ยผู้ซื้อให้กัน ขยันซื้อส่งมาเนาะ ถ้าตำรวจนะคะเขาจะมีหมายเรียกครั้งที่1ก็คือวันที่20ถ้าเขาไม่มาครั้งแรกก็จะมีอีกครั้งหนึ่งก็ไม่แน่ใจว่าเว้นอาทิตย์หรือ2อาทิตย์ก็จะมีหมายเรียกครั้งที่2แต่ครั้งแรกเห็นเขาโทรมาเลื่อนอาจจะทำหนังสือชี้แจงมาแล้วก็เลื่อนแต่ครั้งที่2ต้องมานะคะ มาต้องประทับต้องพิมพ์ลายนิ้วมือนะ ยังบ่เศร้าหัวอยู่เนาะโอ้บ่เศร้าหัวก็บ่ได้คุยได้นี่ <laughs> เราบอกแล้วมันมีอยู่ในพระไตรปิฎก พระไตรปิฎกมันมีพระไตรปิฎกมันมีคำสอนที่เชื่อมจิต ดีสะ วันนี้ซูมกันหรือยังซูมกันหรือยังซูม <laughs> เธอถ่ายอีกรูปเร็วมันไม่สวยเมื่อกี้นี้
<laughs> ซูมมีภายในพระไตรปิฎก พูดโดยอดีตร่างทรงภาคอีสาน
พูดโดยเขาเป็นอดีตร่างทรงจริงๆด้วย หารูปได้กำลังรอรูปตอนเป็นร่างทรงอยู่ ไม่ต้องส่งตอนเป็นร่างทรงมาให้ดิฉันทำแล้วนะคะ แค่นี้ดิฉันก็เขินตัวเองเขินลูกเขินผัวอยู่แล้ว ไม่ต้องส่ง prop อะไรมาให้ดิฉันทำอีก ซ้ำนี่ก็พอแห้งแล้ว เขาเกลียดดิฉันเข้าไส้แล้ว มันไม่มีกฎหมายข้อไหนนะที่ว่าดิฉันแต่งตัวแบบนี้แล้วจะโดนจับนะ
ที่รักขอ AirPods หน่อย AirPods
จะฟ้องกูเรื่องอะไร
แสนชุดแสนชุด
ฟ้องดิฉันเรื่องอะไร ไม่ต้องส่งแต่ก็ใส่ เอาแบบขอถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนนะ เอาแบบไหน ถ้าแบบนางลาย เดี๋ยวเพิ่งอัดคลิปเด้ออย่าเอาไปลง YouTube อายเขา ตอนนี้ยังไม่ได้มีสาระอะไรอย่าเอาไปลงเลย ถ่ายรูปเก็บไว้ก่อน เขาจริงๆเขาต้องมัดผมใช่ไหม แต่เราไม่อยากเหมือนเขามากเกินไปอันนี้เหมือนเกินแล้ว
เออ
เอาตาแบบไหนดี
หนึ่ง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
เหมือนไหม
หนึ่งสองสาม
<laughs> โอ้ยค่ะโซฟาเพื่อนคอยบ่มีโซฟาค่ะ หมายเรียก4 คน
ที่รัก
4 คน
แม่กุญแจห้องมันอีกแล้ว
ไม่เอาไปวางไว้สีม่วงไงพี่ปาก็ลงไปหรือเปล่า
แล้วไอ้แบบแผ่นอ่ะ
ถึงแล้ว
อ่ะ
ไม่ได้เอาไปไงล่ะ ก็ยื่นให้เธอแล้ววันนี้นะ
มือยื่นให้เธออะไร บัวแมน
ถูกช่องค่ะ FC อย่าส่งโซฟามานะคะอันนั้นก็ไม่ไหวเหมือนกันที่ห้องไม่มีที่เก็บ น้องบอกว่า วันนี้น้องขึ้นเบิกความน้องพูดกับท่านพิพากษา น้องบอกว่า ลืมทาหน้าดำอ้วนนี่ทำไม่ได้ค่ะ อย่าถ่ายรูปทุกคนจะถ่ายรูปเก็บไว้รีบถ่ายนะเดี๋ยวฉันจะเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วนะ คือ ตัวละครลับโผล่มาอีกหนึ่งนะคะ เหมือนหมอดูไพ่ยิปซี เออใช่ หันข้างขวา อันนี้สะ หันข้างซ้าย มุมไหนก็สวยกว่าเขาได้ วันนี้มีทะแนะเปิดรับขอบริจาค สนับสนุนการทำหน้าที่เพื่อสังคมเพราะว่า เมื่อไหร่จีเศร้าหัวจะได้คุยกันจะคืออันนี้ฮะฉันต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าฉันมาบอกถึงจะเลิกหัวเราะ ทำปากเบบีทำไม่ได้อ่ะ ฉันจะเปลี่ยนชุดแล้วนะไม่งั้นพวกเธอก็ไม่เลิกขำสักที ฉันก็จะคุยกับพวกเธอไม่ได้ เมื่อ <laughs> ต้องพูดแบบหายใจทางผิวหนังพูดยังไงวะ หยุดยังหยุดขำยัง 5,000 คนละ เขาเปิดรับตอนแรกเขาลงใน TikTok ด้วยค่ะ ลงเลขที่บัญชีถูกต้อง แล้วไงต่อรีบลบแต่คนแคปไม่ทันนางก็ไปลงในแอปฟ้าของนางแล้วก็ปิดคอมเมนต์แล้วก็มีคนสาวกของเขาโอนไปให้ นะ คุณแม่ไม่ได้ให้ตังค่าจ้างทนายเหรอคะทำไมต้องออกมาขอเรียรายเงินแล้ว FC ส่งมาให้นะแม่เธอเต็มไปหมดเลยเนี่ย อะไรเยอะแยะไปหมดเลย เขาไปหามาจากไหนเอาเสื้อเอา พูดนะ คือบอกคือซูเบิร์เอาคือบอกคือฮอตไลน์เดียวกัน ไปซื้อมาจากไหน ความรักหนูจะเป็นยังไงบ้างลูกอยู่คนเดียวดีที่สุด บ่ได้แม่นหมอดู เศร้าเล่นนะ อ่ะ ฉันต้องถอดก่อนไหม FC บอกว่าคุณอ้อพี่ส่งของไปให้นะคะ ฉันก็เลย FC คนนี้อีกแล้วส่งอะไรมาให้เนาะส่งอะไรมาคะของขวัญวันเกิดแล้วก็ prop นิดหน่อยกูว่าแล้วเชียวต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งมันจะมีอะไรเหมือนกับอันที่แล้วแล้วอะ โอ้โห จะจริงจังกี่โมง จะจริงจังแล้ว เริ่มยัง จะเข้าเรื่องยัง จะเข้ายัง จะเข้าเรื่องหรือยังรูปนี้เหมือนมากเลยอะ <laughs> อะไรอ่ะ คือแท้ เป็นแต่สรรหา เนี่ยจะได้เชื่อมจิตกันตอนไหนนี่จะได้เชื่อมจิตกันตอนไหนนี่ ก็พากันหัวมืดไล่กับบ่มีสมาธิได้เชื่อมจิตจากเธอ จิตเราไม่นิ่งแล้วตอนนี้จิตพวกเธอฟุ้งซ่าน จะได้เล่าไหม <laughs> จะได้เล่ายัง จะได้เล่ายัง คาดผมมีเยอะมากเลยอะที่จริงมันสวยนะเธอถ้าเราใส่ดีมันก็สวยนะแต่ว่าพี่อ้อจะเก็บคาดผมไว้ใส่แต่ว่า <laughs> เสื้อกูก็ไม่ไหวเหมือนกัน ใต้ตาค้ำๆอุ้ยพอแล้วแหละขอหน้าที่สวยอย่างนี้แหละ พอยัง จะได้เปลี่ยนเสื้อผ้า <laughs> จะให้แต่งอย่างนี้เล่าทั้งตลอดไลฟ์เลยเหรอเอายังไงเอายังไงเอาว่ามา ฉันเพื่อ FC เลยอะ ว่ามา ได้นะ ไม่ต้องเปลี่ยนเลิศ เลิศไปอีก